จากกันจึงได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้คิดถึงสุดหัวใจ รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความหมายมากมายเท่าไรเมื่อขาดเธอไปดังโลกทั้งใบมันแทบสลายกว่าจะรู้ว่ารักเท่าไรก็สายเกินไป
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานนิราศรักเอย Premiere Event นะครับ ก็ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่ ตื่นเต้นมาก จะได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเว้ย คือที่ผ่านมาเพื่อนถามว่า แล้วเป็นศิลปินครึ่งตัวเหรอค่อนตัว ในที่สุดก็
ได้ข่าวว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยก็ เซอร์ไพรส์ของเราวันนี้ก็คือเราจะเปิดตัวอัลบั้มของเรานะแล้วให้ทุกคนได้กด pre-save เป็นครั้งแรก ตื่นเต้นนะ ปกติเขาปล่อยอัลบั้มเขาปล่อยอะไรนี่ pre-save ไปก่อนค่อยฟัง
จากกันจึงได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้คิดถึงสุดหัวใจ รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความหมายมากมายเท่าไรเมื่อขาดเธอไปดังโลกทั้งใบมันแทบสลายกว่าจะรู้ว่ารักเท่าไรก็สายเกินไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานต้าอู New Journey นิราศรักเอย Premiere Event นี่คือการเดินทางครั้งใหม่ และเป็นครั้งใหญ่ของศิลปินคนนี้ที่เรารัก แล้วก็เอ็นดูและสนับสนุนเข้ามาตลอด คนนั้นคือ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังๆให้กับต้าอูพิทยา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียงดังๆให้กับต้าอูพิทยาอีกหนึ่งที
ก็สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็สวัสดีไดโน่นับดาวที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนสำคัญคนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นเหมือนคุณพ่อขอต้อนรับค่ะพี่บอยถกลเกียรติวีรวัฒน์
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ แล้วก็แฟนคลับทุกๆด้อมเลย <laughs> ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆที่มากันในวันนี้ ก็คือวันนี้นอกเหนือจากที่เราจะมาเปิดตัวซิงเกิลใหม่ของต้าอู่แล้วเนี่ย เราจะมาบอกว่าเรากำลังเปิดตัว EP อัลบั้มของต้าอู่ด้วย EP อัลบั้มนี้มีชื่อว่า Limitless
อ้าว
กด Spotify ตอนนี้
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เท่านั้น
Pre-save ได้เลยนะจ๊ะ Pre-save ได้เลยนะครับ
ก็คือพี่บอยคะย้ำขั้นตอนอีกทีเนาะกดเข้า Spotify ใช่ไหมคะ แล้วก็ search ที่ต้าอู่ Limitless นะคะ แล้วก็จะเห็นคำว่า pre-save แบบเนี้ยแล้วเราก็กดได้เลย
คือเห็นตั้งแต่ตอน Last Icon นะครับเห็นความสามารถเขาในความเป็น all rounder แล้วเขาก็เป็นแบบนั้นมาเรื่อยๆครับ มันโดดเด่นชัดเจนและจัดจ้าน
เรารู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเด็กคนนี้เก่งมาก อันนี้พูดจริงๆเลย ตอนนั้นเห็นแบบผมอะพูดตรงๆนะว่าทำงานกับต้าอู่ค่อนข้างตื่นเต้น มันสนุกที่เราได้ร่วม journey กับเขา แล้วก็วันนี้ออกมาถึง Limitless นะฮะ ผมเลยบอกว่าการที่เห็นต้าอู่เฉิดฉายทุกวันนี้มันคือความสามารถของเขาจริงๆ ผมเชื่อว่าด้วยความสามารถนี้แหละทำให้เขามีแฟนๆเยอะขนาดนี้ แล้วเราเคยคุยเคยคอมเมนต์น้องไปว่าวันหนึ่งน้องได้ขึ้น Impact แน่ ผมจะรอวันนั้นนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ก้างค่ะ
คำว่า limitless มันไม่ใช่แค่ว่า อูจะทำอะไรก็ได้ แต่ความหมายคือเราจะทำอะไรได้อีกบ้าง ซึ่งมันเลยกลายเป็นความน่าสนใจกับ limitless แล้วก็เลยอยากจะขอบคุณพี่บอยครับ พี่โดมนะครับพี่กั้ง พี่พี่โปรดิวเซอร์ทุกท่าน พี่แอมนะครับ พี่เบนซ์แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านเลย ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ พี่บอยคะ ฝากทิ้งท้ายกับศิลปินคนนี้หน่อยได้ไหม
คือผมสนุกทุกครั้งที่ได้ทำงานกับคนเก่งกับคนมีของดีใจมากๆที่มีคนที่เก่งและมีศักยภาพแบบเยอะแยะมากมายนะครับ มาอยู่กับเราตรงนี้มาร่วมงานกับเราตรงนี้
ค่ะ และนี่คือคำที่เรียกว่าเหมาะสมสำหรับคำว่า limitless ค่ะ เสียงดังๆหน่อยขอบพระคุณค่ะ
การจากลากันไป มันจะเจ็บเท่าไร ฉันเพิ่งได้เข้าใจเมื่อวันที่เราจากกัน ที่เดิมที่เคยคุ้น
รู้สึกว่าวันนี้พี่ได้ทำตามโกที่พี่
เหมือนไม่
วางไว้สำเร็จแล้วเว้ย เก่งมากภูมิใจมาก
แค่ฉันลำพังเธอรู้ว่าเธอจากไปจะเจ็บหัวใจแค ขนาดนี้ จะไม่มีวันยอมปล่อยเธอไป จากกันจึงได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้ คิดถึงสุดหัวใจ รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความหมายมากมายเท่าไรเมื่อขาดเธอไปทั้งโลกทั้งใบก็แทบสลายกว่าจะรู้ว่ารักเท่าไรก็สาย เกินไป
คุณทุกท่านที่ support มานะครับต้าอู่จะมาเป็นต้าอู่ทุกวันนี้ไม่ได้เลย ที่สำคัญมากๆเลยก็คือแฟนคลับทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างแรกเลยนะครับขอบคุณมากครับ ครับผมแล้วก็อยากขอบคุณนะครับครอบครัวนะครับครอบครัวทุกคนเลยที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นอีกหนึ่งในกำลังใจในการที่ให้เราได้ทำอะไรต่อไปทำให้เรา ได้เป็นต้าอู่ในทุกวันนี้เกิดและโตได้ยินเสียงเพลงมาตลอดทั้งพี่สาว อายีพาไปดูโรงงิ้วไปดูป้าม้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันอยู่ในสายเลือด แล้วก็ภูมิใจมาตลอดไม่ใช่แค่ว่าม้าภูมิใจอู่เหมือนกันก็ภูมิใจที่ได้เป็นลูกม้าเหมือนกันครับ
ในฐานะพี่ที่รู้จักมาดีใจด้วยมากๆดีใจสุดๆแล้วรู้สึกว่า มันจะไม่ใช่แค่นี้แน่นอนอ่ะมันจะไปต่ออีกเรื่อยๆแน่ๆทำต่อไปนะครับ เก่งมากน้องชาย
ยินดีด้วยนะคะกับอัลบั้มแล้วก็พี่อู๋เป็นคนมีความสามารถมากๆมีความสามารถรอบด้านเลยแล้วหนูรู้สึกว่าเขาทำอะไรได้อีกเยอะเลย
ต้าอู่เป็นคนเก่งนะจริงๆดีใจที่ได้ร่วมงานกับต้าอู่นะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตถ้าได้ร่วมงานกันก็ยินดี
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ยินดีด้วยนะอู๋ แรกแล้วก็ขอให้ Limitless ปังๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะ Fighting
ยินดีกับ Limitless EP อัลบั้มของต้าห์อู๋ด้วยนะคะ ก็น้องมีความสามารถที่ไม่จำกัดจริงๆ ก็ขอให้น้องสนุกกับทุกงานที่ทำแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ฮัลโหลต้าอู๋ congratulations ยินดีด้วยกับ EP อัลบั้มแรกในชีวิตในฐานะต้าอู่พิทยานะฮะพี่อู๋คือเก่งอยู่แล้ว เก่งมาตลอดทำอะไรก็คือไม่จมไม่หาย
สวัสดีครับทุกคน
ผมไดมอนด์นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ไปร่วมงานด้วยนะครับแต่ว่านะครับเราจะมาแสดงความยินดีนะครับให้กับพี่ชายผมเองนะครับหรือว่าพี่อุพิทยานั่นเองก็ขอให้อัลบั้มนี้นะครับผมโด่งดังนะครับมีแต่คนรู้จักนะครับแล้วก็ขอให้อัลบั้มนี้เนี่ยแสดงถึงศักยภาพของพี่อู๋เนี่ยออกมาได้มากที่สุดเลยนะครับผมก็จะรอติดตามเชียร์นะครับผมสู้ๆนะครับพี่ชายบ๊ายบายจุ๊บ
มาม่าเป็นแม่ของต้าอูนะคะ ปลื้มใจมากอะ ดีใจปลื้มใจ
เมื่อคืนฟังเพลงจบก็ร้องไห้อย่างเดียวเลยภูมิใจในตัวน้องอะ
โหก็ดีใจแล้วดีใจอีกครับผมเพราะว่าก็ มันเหมือนกับ flashback ไปตอนที่แบบเราคุยกันว่าเป้าหมายเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะก้าวไปตรงไหนอย่างเงี้ยแล้ววันนี้อู๋ก็เหมือนกับว่าเป็นด่านหน้าที่ทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่เป็น อู๋ไม่ได้แค่เป็นเพื่อนพี่น้องเราคือมันเหมือน inspiration ให้กับพวกเราด้วยครับผมก็ดีใจที่น้องได้ไปถึงจุดที่น้องต้องการแล้วผมคิดว่ามันก็ไปได้อีก
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ เหมือนแบบว่า เปิดฮวงจุ้ยเปิดเวทีเปิดเดบิวต์เป็นศิลปินจริงๆของพี่ต้าห์อู๋นะครับก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญ
ก็รู้สึกเป็นดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งใหม่ของพี่อู๋เนาะก็รู้แหละว่าพี่อู๋เก่งอยู่แล้วก็อยากจะติดตามพี่อู๋ไปเรื่อยครับผมก็รอเชียร์เสมอครับ
ก็ดีใจที่พวกเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของต้าอู่ครับก็รู้สึกว่าต้าอู่เก่งขึ้นทุกครั้งที่พวกเราเจอกันก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับต้าอู่มากๆครับ
ดีใจกับเพื่อนนะครับผมก็ต้องเรียกว่าอยู่กับเพื่อนมาตั้งแต่แบบอุ้ยนานมากอ่ะจริงๆก็ดีใจที่เห็นเพื่อนได้มีวันนี้แล้วก็ได้มีคนรักต้าอู่มากขึ้นนะครับผม
พี่ต้าอู่เก่งมากๆเป็นแบบเหมือนครูของพวกเราตั้งแต่สมัยแบบเรายังอยู่ Survival กันเลยนะคะแล้วตอนนี้เราได้มาเห็นพี่เขา เรียกว่าอะไรเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วแล้วรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ มีความสุขให้ กับพี่เขามากๆเลยค่ะ
หนึ่งประโยคค่ะ วันนี้ต้าอู่เหมือนเฮลบอยมาก
ให้ทุกคนรัก <laughs> ให้เขารักนานๆ
อยากให้ อู่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเป็นน้ำที่ไม่รู้จักเต็มแก้วพัฒนาทักษะตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเจเชื่อว่าศักยภาพอู่อ่ะ มันได้มากกว่านี้อีก
ภูมิใจในตัวพี่นะ เก่งมากเอ่ย
ไปได้ไกลน้อง
เป็นกำลังใจให้ครับเชียร์เสมอ
ดีใจด้วยกับน้องในวันนี้ที่ประสบความสำเร็จมากๆนะลูกก็ขอให้ ใช้โอกาสเนี้ยทำสิ่งที่ลูกอยากทำให้เต็มที่เลยค่ะขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ
ต้าอู่คือ the best ครับผมแล้วก็ ไปต่อไม่ท้อแล้ว
Limitless ครับ
กำลังจะพูด ตอนนี้ก็ต้องเป็นประโยคเดียวแล้วปะ
ว่า
Limitless
เออ ฉีกไหม
Limitless ครับ
เก่งมากๆนะฮะรักต้าห์อู๋เหมือนกัน แล้วก็ รอดูความสำเร็จในอีกก้าวหนึ่ง Impact ต้องเจอนะฮะ
ครับผมก็ถึงวันของน้องแล้วจริงๆครับผม ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็รอดูใน next step ต่อไปเรื่อยๆ ของเรา อยากเห็นต้าอู่อยู่บน Impact ครับ
ก็สุดยอดครับ แล้วไว้ร่วมงานอีกเรื่อยๆ ครับผม
ดีใจด้วยนะคะ Congratulations on being your artist, your own artist now. ก็หวังว่า journey ของพี่ต้าอู่ก็จะไป smoothly แล้วก็ขอให้มีความสุขมากเลยนะคะ
ก็เห็นการแบบพัฒนาการของพี่อู๋มาตลอด แล้วก็เห็นไฟแล้วก็passion ในการเป็นศิลปินนักร้อง artist จริง ๆ ว่าแบบคนนี้แหละคือคนที่หนูแบบ respect as an artist คนหนึ่งมาก ๆ แล้วหนูดีใจมากที่พี่ได้มีวันนี้ที่แบบ new journey แล้วก็ดีใจกับพี่ด้วยที่มีเพื่อนๆ พี่ๆ ในวงการมาให้กำลังใจ แล้วก็มีแฟนคลับพร้อมจะ support พี่ก็ไม่ว่าพี่จะเดินทางไปไหนเดินทางยังไง ก็ขอให้เดินทางโดยแบบความแบบ รู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึกแบบมีความสุข แล้วก็โดนล้อมรอบด้วยความรัก เพราะพี่อู๋ deserve it ที่สุดอยู่แล้ว
Oh yes.
เก่งมากค่ะ
ครับ
ครับ
เอ้ยเป็นไงวันนี้
เป็นไงวันนี้ดีดิภูมิใจดิ มันแบบ ผมว่าอยากฟังเพลงแนวนี้ที่ผมบอกอ่ะมันคือแบบว่าแนวพี่อู๋อ่ะมันเป็นแบบ พี่อู๋อะทำได้ทุกแนวอยู่แล้ว แต่มันเป็นเพลงที่สื่อสารผมนั่งร้องไห้ตั้งแต่แบบแรกเลย
จริงๆเอาโลชอบเพลงเศร้าผมก็เลยทำเพลงเศร้านี่คือเหตุผลจริงๆเลย
เฮ้ยอ๋อ ไม่ต้องแบบว่าโยงนะฮะว่าศิลปินอกหักหรือว่าอะไรหรือเปล่า
จริงๆเอาโลชอบฟังเพลงเศร้าทุกคนรู้อยู่แล้วผมก็เลยเอาอย่างนี้
เออ
อุ้ยตีแรงตีแรง
เสียงสั่นเลย
หมดแรง
เออนี่ congratulation คือผมมาแกล้งเขา เขาเป็น feel แบบว่ามาก็ไม่ต้องมีดอกไม้เลยหรอกมาตัวเปล่า นี่ผมให้ถึงดอกทานตะวันกับดอก นี่เดซี่เพราะพี่อู๋ชอบดอกเดซี่
เอ้ย
นี่ไงเอามาให้เพราะว่าอยากให้แบบ feel แบบว่ามันบานเบิกบานแบบว่า
โอเค
อัลบั้มนี้แบบมีแต่คนรู้จักพี่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่
ขอบคุณมาก
กันจึงได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้ คิดถึงสุดหัวใจ รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความหมายมากมายเท่าไรเมื่อขาดเธอไปนั้นโลกทั้งใบมันแทบสลายกว่าจะรู้ว่า
ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มา เพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งส่วนในความสำคัญของชีวิตเหมือนกัน เพราะว่านอกจากเพื่อนในชีวิตที่ไม่มีแล้วเนี่ย <laughs> รอเล่นมี แต่ว่าเพื่อนที่เชิญมาวันนี้เพราะว่าแบบในฐานะศิลปินที่เรารู้สึกว่าแต่ละคนที่เราเชิญมาเรา respect มาก เพราะแต่ละคนมีเรื่องราวในการที่ตัวเองเป็นศิลปินมา มันตรงนี้ไม่มีใครอยู่ๆก็เป็นศิลปินเลยนะทุกคนแบบก้าวผ่านมาเรา respect อยากให้อยู่ในวันสำคัญของต้าอู่ด้วย ก็ขอบคุณที่มาครับ
เธอรู้ว่าเธอจากไป
บ๊ายบาย
จะเจ็บปวดใจขนาดนี้ จะไม่มีวันยอมปล่อยเธอไป จากกันจึงได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้ คิดถึงสุดหัวใจ รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความหมายมากมายเท่าไรเมื่อขาดเธอไปดึงโลกทั้งใบมันแทบสลาย กว่าจะรู้ว่ารักเท่าไรก็สายเกินไป